สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารอีกครั้งนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของเศรษฐศาสตร์กับพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งเป็นตอนที่สี่นะครับ คือต้องอาอธิบายก่อนว่าที่เราเน้น พฤติกรรมผู้บริโภคหลายตอนมากเลยเนี่ยเพื่ออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะทำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารหรือว่าธุรกิจประเภทอื่นๆเนี่ยความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความ เข้าใจในอาอา อารมณ์การซื้อของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทั้งธุรกิจอาหารก็ดีหรือเป็นธุรกิจอื่นๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการทุกท่านได้เข้าใจไปส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ อาพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรแล้วเรายิ่งเราเข้าใจมากขึ้นเท่าไหร่ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้แหละครึ่งหนึ่งนะฮะอีกครึ่งหนึ่งก็คือคุณภาพของสินค้าหรือบริการของท่านเองนะฮะคุณภาพของอาหาร รสชาติอันนั้นก็เป็นความสามารถของเราแต่ส่วนหนึ่งที่เราจะได้ก็คือได้ใจผู้บริโภคไปแล้วซึ่งการได้ใจผู้บริโภคไปเนี่ยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย เหมือนกับ ชนะ คู่แข่งขันอื่นๆไปด้วยนะครับจึงเน้นมากหน่อยในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับจากคราวที่แล้วเราได้พูดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคในเรื่องของตลาด นะฮะการแบ่งส่วนตลาด Market Share ย้อนกลับไปเมื่อคราว หลายๆ ครั้งหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยเรา พูดไปพูดมาเนี่ยมันก็จะยังคงพูดถึงในเรื่องของ demand supply อยู่เหมือนเดิมนะฮะอุปสงค์อุปทาน ที่เราต้องพูดกันเรื่องอุปสงค์อุปทานเนี่ยก็เพราะว่าอุปสงค์อุปทานเนี่ยมันเป็นตัวที่ เหมือนเป็นสัญญาณแรกเหมือนเป็นสิ่งแรกที่ทำให้ สินค้าของเราเนี่ยถูกกำหนดขึ้นด้วยวิธีการต่างๆนะฮะว่าเป็นอย่างไรอ่ะทีนี้เราจะขอนำเสนอเลยนะฮะความหมายของอ่าความยืดหยุ่นคืออันนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้ดูประกอบกันในเรื่องของอุปสงค์ตามไปด้วยนะฮะว่าเมื่อเรารู้อุปสงค์แล้วเนี่ยเราสามารถเอาอุปสงค์มาต่อยอดได้อย่างไรนะฮะ ความยืดหยุ่นเป็นอะไรยังไง ความยืดหยุ่นของอุปสงค์คือการเปลี่ยนแปลงปริมาณความต้องการซื้อและบริการของผู้บริโภคเมื่อปัจจัยอุปสงค์เปลี่ยนแปลงดังนี้ หนึ่ง ความหมายของการยืดหยุ่นนะฮะต่อราคาหมายความว่าปัจจัยหรือตัวแปรอิสระที่มีผลกระทบโดยตรงต่อ ปริมาณความต้องการซื้อสินค้าของผู้บริโภค คือราคาสินค้าชนิดนั้นค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา นะฮะ คืออย่างนี้ฮะเวลาเราจะ วัดว่า พูดกันง่ายๆก็คือว่าเวลาเราจะ พูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสินค้าแพงขึ้นคนจะซื้อน้อยลงสินค้าถูกลงราคาสินค้าถูกลงคนจะซื้อมากขึ้นอันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่ เอ๊ะแล้วมัน เป็นยังไงต่อล่ะถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราสามารถ แล้วเราควรลดราคาสินค้าไหม สินค้าเราถูกจัดในประเภทสินค้าอะไร ถ้าเราอยากลดราคาสินค้าเนี่ยมันจะคุ้มกันไหมกับสิ่งที่เราจะต้องเสียไปกับสิ่งที่เราจะต้องได้มา ในทางบริหารธุรกิจเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้เนี่ยเราพูดกันในเรื่องของบนพื้นฐานของการทำธุรกิจนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่สิ่งหนึ่งที่ ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจต้องทำก็คือผลกำไรนั่นเอง ผลกำไรเองก็จะต้องเอ่อมีส่วน สำคัญนะฮะในการที่เราจะบอกว่า ธุรกิจนั้นสามารถดำเนินการแล้วก็ทำกำไรออกไปได้ในลักษณะแบบไหน นะฮะนี่ก็คือลักษณะของผลกำไรด้วยนะฮะอ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคากันนะฮะก็คือหนึ่งการเปรียบเทียบร้อยละการเปลี่ยนแปลงปริมาณเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในระดับราคาสินค้าชนิดนั้นเห็นไหมการเปรียบเทียบเป็นร้อยละแสดงว่าร้อยหารร้อยต้องเท่ากับหนึ่ง นะฮะเทียบจากหนึ่ง เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของปริมาณและราคาตามลำดับก่อนหลัง ค่าความยืดหยุ่นที่คำนวณได้ จะไม่พิจารณาค่าติดลบเราจะดูแค่ค่าตัวเลขอย่างเดียวเนื่องจากกฎของอุปสงค์แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างราคาและปริมาณอยู่แล้วมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามอยู่แล้ว เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะฮะ วิธีการคำนวณความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาโดยหาโดยการเปลี่ยนแปลงของปริมาณความต้องการซื้อสินค้าที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของราคา นะฮะนี่ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของราคาเป็นสำคัญอ่ะทีนี้มาดูความยืดหยุ่นดูเส้นอุปสงค์ของเราบ้าง นะฮะ นี่คือเส้นอุปสงค์ของเราที่ ที่ที่นำเสนอจะเห็นได้ว่าจะเห็นได้ว่า เมื่อราคา พี หนึ่ง ลดเมื่อจุด A นะจุด A จากจุด A เนี่ย ระดับราคาที่ พี หนึ่ง เราจะเห็นว่าปริมาณซื้ออยู่ที่ คิว หนึ่ง เห็นไหมฮะข้างล่าง และเมื่อราคามันลดลงแน่นอนล่ะปริมาณการซื้อต้องเพิ่มขึ้นจากระดับ พี หนึ่ง ถึง พี สอง เนี่ยจะทำให้ปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้นจาก คิว หนึ่ง เป็น คิว สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จาก พี หนึ่ง ลงมา พี สอง จาก คิว หนึ่ง ไป พี สอง มันคือการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม เดลต้าของ P กับเดลต้าของ Q เห็นไหมฮะการเปลี่ยนแปลงของ P กับของ Q มันเกี่ยวข้องกันยังไงดูอีกทีนะฮะ การเปลี่ยนแปลงนี้คือคือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณความต้องการซื้อ ฮะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของเดลต้าของ Q ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ ปริมาณราคา แสดงถึงลักษณะเส้นอุปสงค์ที่ลาดจากซ้ายไปขวาโดยความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความต้องการซื้อกับระดับราคามีความสัมพันธ์ในทิศทางที่ตรงกันข้ามบนเส้นอุปสงค์เส้นเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนนี้จึงเป็นส่วนที่พูดได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของปริมาณนะฮะจากข้อมูลตรงนี้นะฮะมาดูเราสามารถทำได้อย่างไรอ่ะ จากรูปเมื่อสักครู่นี้ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณความต้องการซื้อหารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าเดลต้าของ Q คือการเปลี่ยนแปลงความต้องการซื้อ หาได้ยังไงหาได้จากการนำปริมาณความ ต้องการซื้อเดิมลบด้วย ปริมาณความต้องการซื้อใหม่หรือนำค่า คิว หนึ่ง มาลบกับ คิว สอง นั่นเองหมายความว่าอะไรก็หมายความว่า เราอยากหาเดลต้าของ Q หรือปริมาณการเปลี่ยนแปลงของการการซื้อของผู้บริโภค เรานำความต้องการซื้อเดิมก่อนราคาเปลี่ยนแปลง ลบด้วยหลังราคาเปลี่ยนแปลง นะฮะ ราคาเปลี่ยนแปลง ส่วนเดลต้าของ P คือการเปลี่ยนแปลง ราคาสินค้าหาได้จากการนำค่าระดับราคาเดิม ลบด้วยระดับราคาใหม่และ หารด้วยเปอร์เซ็นต์ค่าเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับร้อยละ เหมือนกันเลยคิดเหมือนกันก็คือ พี หนึ่ง ลบด้วย พี สอง เพราะเป็นราคาเดิมก่อนการเปลี่ยนแปลงแล้วหารด้วย ราคา ใหม่ก่อนการเปลี่ยนแปลง เมื่อทั้งสองตัวนี้ ลองมาดูวิธีคำนวณกันเลยนะฮะ ลองลองใส่ตัวเลข จากรูปเมื่อกี้นี้สมมุติว่าเราใส่ตัวเลขนะฮะจากภาพภาพเมื่อกี้ที่เป็นตัวแปรอันนี้เราใส่ตัวเลขจากราคา ยี่สิบ บาท จุด A นะฮะณจุด A จากราคา ยี่สิบ บาท ปริมาณความต้องการซื้ออยู่ที่ สามสิบ หน่วย ระดับราคาลดลงแน่นอนละปริมาณความต้องการซื้อต้องเพิ่มขึ้นเพราะราคาสินค้ามันลดลงตามกฎของอุปสงค์เพราะฉะนั้นจาก ยี่สิบ บาทลงมาเหลือ สิบ บาทเนี่ยจะทำให้ ปริมาณความต้องการซื้อจาก สามสิบ เพิ่มเป็น สี่สิบ บาท เพราะนั้นจากภาพที่ สามจุดสอง กำหนดให้ราคาสินค้าณจุด A เห็นไหมฮะเท่ากับ ยี่สิบ บาท ปริมาณความต้องการเท่ากับ สามสิบ หน่วย ราคาสินค้าณจุด B เท่ากับ สิบ บาท ปริมาณความต้องการเท่ากับ สี่สิบ หน่วย เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณค่าความยืดหยุ่นเป็นดังต่อไปนี้ เห็นไหมฮะความยืดหยุ่นต่อ ราคา คิว หนึ่ง ลบ คิว สอง หารด้วย พี หนึ่ง ลบ พี สอง แล้วคูณด้วย พี หนึ่ง บวก พี สอง หารด้วย คิว หนึ่ง ลบ คิว สอง คูณไขว้กัน เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นจาก A ไป B ก็คือ สามสิบ ลบด้วย สี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบ บวก สิบ ดูจากภาพเมื่อกี้ประกอบไปนะฮะ นะฮะ ดูจากภาพต่อไป หารด้วยเอาเอาตัวนี้ก่อนเทอมนี้ก่อนเทอมที่เป็น คิว หนึ่ง ลบ คิว สอง หารด้วย พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะฮะ วงเล็บใหญ่นี้ สามสิบ ลบด้วย สี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ ลบด้วย สิบ แล้วคูณด้วย ยี่สิบ บวก สิบ หารด้วย สามสิบ บวก สี่สิบ จะเท่ากับลบ สิบ คูณด้วย สามสิบ นะฮะ แล้วเมื่อสาม ลบ สิบ คูณด้วย สามสิบ หารด้วย สิบ คูณด้วย เจ็ดสิบ หารกันออกมาแล้วเรียบร้อยจะเหลือลบ ศูนย์จุดสี่สาม นะฮะ ค่าความยืดหยุ่นที่คำนวณได้คือจุดสี่สาม ทั้งนี้จะต้องไม่พิจารณาค่าที่ติดลบ ก็คือเราไม่ดูเราไม่ดูเครื่องหมายติดลบ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของอุปสงค์ยังไง slope เครื่องหมายเนี่ยบอกแค่ความเป็นอุปสงค์อุปทานเท่านั้น คือเครื่องหมายลบเนี่ยบอกแค่ความเป็นเขาเรียกว่า slope อย่างเดียว เพราะนั้นอันนี้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันเป็นในเรื่องของเอ่อ อุปสงค์ เพราะฉะนั้นติดลบอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น คำตอบที่เราต้องการจริงๆก็คือ ศูนย์จุดสี่สาม นั่นเอง นะ ศูนย์จุดสี่สาม เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการอ่านให้นะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะว่าทำยังไงอ่ะ เมื่อ คำนวณอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะคำนวณจากจุด B ไปก็คือคำนวณเมื่อกี้จาก A มา B อันนี้จาก B ไป A ซึ่งความยืดหยุ่นก็มีค่าเท่ากัน นะฮะความยืดหยุ่นมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้น ได้คำตอบเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้นี้ที่เรา ได้ ศูนย์จุด สี่สาม หมายความว่าอะไรวิธีการอ่านคือ เราใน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 การอ่านค่าความยืดหยุ่นเนี่ยเราเปรียบเทียบจากร้อยละ คิดง่ายๆหนึ่งร้อยหาร การเปลี่ยนแปลงของปริมาณก็เท่ากับเราเทียบจากหนึ่งร้อย ร้อยละการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะหารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคาก็แปลว่าร้อยหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของราคาหารด้วยหนึ่งร้อยของการเป็น ร้อยหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของปริมาณหารด้วยร้อยหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของราคาร้อยตัดร้อยก็จะเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเทียบกับหนึ่งซึ่งเรารู้อยู่แก่ใจทดไว้ในใจอยู่แล้วว่ามันคือหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสี่สาม มันจะอ่านค่าได้ดังนี้ก็คือว่า เมื่อราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งบาท จะทำให้ปริมาณเปลี่ยนแปลงไป ศูนย์จุดสี่สาม หน่วยแต่จะมากหรือน้อยนั้นอยู่ที่ระดับราคาสินค้าเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้เราก็จะสามารถตอบได้ว่าเมื่อราคาเปลี่ยนแปลงไป จากลดลงใช่ไหมฮะลดลงหนึ่งหน่วยทำให้ปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สาม หน่วย ทำไมถึงลดลงก็จากเมื่อกี้ที่เราคำนวณคือราคา พี หนึ่ง ลดลงมาถึง พี สอง จาก A มา B จุดเมื่อกี้แต่ถ้าเราพูดกลับไปจาก B ไป A เราก็ต้องพูดใหม่ว่าเมื่อราคาสินค้า เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทก็คือจากจุด B ไปจุด A ใช่ไหมฮะทำให้ราคาปริมาณการซื้อสินค้าราคาเพิ่มขึ้นคนซื้อต้องทำไมลงฮะลดลงลดลง ศูนย์จุดสี่สาม หน่วย พูดสลับกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้คือจาก A มา B A A ก็คือเมื่อราคาลดลงหนึ่งหน่วยทำให้ปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สาม หน่วยพูดสลับกัน นะฮะเพราะฉะนั้นการอ่านอ่านค่าความยืดหยุ่นเนี่ยเราจะเทียบกับหนึ่ง เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆ ศูนย์จุดสี่สาม หน่วยนั้นเป็นปริมาณที่ มันจะมีมากกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่ง แล้วก็เท่ากับหนึ่ง แล้วก็เท่ากับศูนย์เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปว่าลักษณะเป็นอย่างไร นะฮะถ้ามันมากกว่าหนึ่งเมื่อกี้เราไม่ไม่พิจารณาเครื่องหมายนะฮะไม่พิจารณาว่าลบหรือเราเอาเครื่องหมายเราเอามือปิดเครื่องหมายไว้เลยเราได้ ศูนย์จุดสี่สาม นะฮะแสดงว่า ศูนย์จุดสี่สาม กับหนึ่งนั้น น้อยกว่าหนึ่ง ถูกไหมฮะน้อยกว่าหนึ่งแต่ถ้ามากกว่าหนึ่งเช่นสมมุติเมื่อกี้เราคำนวณได้ อ่า หนึ่งจุดสี่สาม อ่าใส่หนึ่งลงไป ลบ หนึ่งจุดสี่สาม แต่เราไม่ดูไม่ดูเครื่องหมายนะเราไม่ดูเครื่องหมายเราก็จะได้คำนวณ หนึ่งจุดสี่สาม ก็แปลว่าสินค้านั้นมากกว่าหนึ่งค่าที่ได้มากกว่าหนึ่ง สองตัวนี้บ่งบอกประเภทของสินค้าอย่างเมื่อกี้ ศูนย์จุดสี่สาม แปลว่า ต่อให้ราคาเพิ่มขึ้นหรือลดลง ปริมาณการเปลี่ยนแปลง น้อยกว่าราคา สินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าประเภทที่ใช้ในการ ดำรงชีวิตนะหมายความว่าถึงแม้ว่าราคาจะแพงขึ้น คนก็ยังซื้ออยู่หมายถึงว่าลดปริมาณการซื้อลงแต่ก็ยังน้อยอยู่เมื่อเทียบกับราคาที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราคำนวณได้ หนึ่งจุดสี่สาม หน่วยแปลว่าสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าประเภทฟุ่มเฟือยหมายความว่าถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียวคนก็จะเลิกซื้อทันทีเพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นกับ ชีวิตประจำวันของเราสมมุติคำนวณได้ลบ สองจุด ห้า สมมติสมมติ สองจุดห้า ก็แปลว่าสินค้านี้ประเภทฟุ่มเฟือยมากเลยแบบว่า ถ้าราคาไม่ว่าจะ ต่อถ้าราคาเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งบาทคนจะลดปริมาณการซื้อถึง สองจุดห้า หน่วย หรือถ้าราคาลดลงเพียงหนึ่งบาท คนก็จะเพิ่มปริมาณการซื้อทันที สองจุดห้า หน่วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเป็นสินค้าประเภทอะไรจากค่าความยืดหยุ่น